ในคืนที่ทะเลเงียบกว่าทุกคืน เสียงคลื่นกลับกลายเป็นเสียงเรียกจากใครบางคนอ ชายคนหนึ่งกลับมาที่ชายหาดหลังจากหายไปเจ็ดปี แต่ทะเลยังจำได้ทุกอย่าง และคืนนี้มันจะไม่ปล่อยเขาไปอีกแล้ว เรื่องความเงียบของทะเล เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับ อารุณยืนอยู่ริมชายหาด สายลมเย็นพัดผ่านเส้นผมของเขา กลิ่นเกลือทะเลแตะจมูก ทะเลในคืนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเรือไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงหัวใจของอารุณที่เต้นช้าๆ เขามองไปยังขอบฟ้า เส้นแบ่งระหว่างน้ำกับท้องฟ้าดูเลือนราง ในความมืดนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ ราวกับเงาดำกำลังลอยเข้ามาใกล้ อารุณก้าวถอยหลัง แต่สายตายังจับจ้องที่จุดนั้น เงาดำนั้นโผล่ขึ้นมาจากทะเล เหมือนร่างของคน ร่างนั้นนิ่งไม่ขยับ ผมเปียกแนบใบหน้า และในแสงจันทร์อ่อนจันทร์อ่อน เขาเห็นดวงตาคู่นั้นลืมมองตรงมาหาเขา หัวใจของอารุณเต้นแรง เสียงคลื่นที่เคยเบากลับดังขึ้นในหู เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง เท้าของเขาเหยียบเปลือกหอยจนแตก เสียงนั้นสะท้อนกลับมาจากทะเล ร่างในน้ำนั้นค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวชี้มาทางเขา อารุณยืนนิ่งร่างกายแข็งราวกับหิน ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่ว กลิ่นคาวน้ำทะเลแรงขึ้น ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น เสียงนั้นออกมาจากในทะเล เป็นเสียงของผู้หญิง ช้าเย็นและเศร้า ทำไมถึงกลับมา อารุณจ้องไปยังร่างนั้นอีกครั้ง ความทรงจำบางอย่างเริ่มกลับมา คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งหายไปในทะเลนี้ ในคืนที่คลื่นเงียบเช่นเดียวกัน ลมหอบแรงขึ้น ทรายปลิวเข้าหน้าเขา น้ำทะเลเริ่มซัดเข้ามาถึงเท้า แต่เขายังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่อาจละสายตาได้ ร่างนั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้จนเขาเห็นใบหน้าชัดเจน รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้านั้น แต่ในดวงตาไม่มีแววชีวิตเลย เสียงหัวใจของอารุณดังสะท้อนในหู ทุกก้าวที่ร่างนั้นลอยเข้ามา ยิ่งทำให้ความเงียบของทะเลหนักแน่นขึ้น เขาได้ยินเสียงคลื่นเหมือนเสียงหายใจของใครบางคน เสียงนั้นอยู่ข้างหลังเขา เขาหันกลับไปช้าๆ และในเงามืดนั้น แสงจันทร์สะท้อนผ่านผิวน้ำเข้าตา ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจของอารุณแทบหยุดเต้น หญิงสาวอีกคนยืนอยู่ข้างหลังเขา ผมยาวเปียกชุ่มหยดน้ำไหลอาบใบหน้า แววตาเยือกเย็นจนทำให้รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง อารุณถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ ร่างของเขาแข็งเทื่อ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดหน้าอกไว้ หญิงสาวยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่แก้มของเขา เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น คลื่นซัดเข้ามาแรงขึ้นกว่าเดิม ทรายใต้เท้าเริ่มจมลง เขาพยายามขยับหนีแต่ร่างของหญิงสาวคนนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นละอองน้ำ ไหลรวมกลับสู่ทะเลเบื้องหน้า ทะเลที่เมื่อครู่เงียบสงบ กลับเริ่มส่งเสียงคำราม คลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนเสียงตะโกนของคนหลายร้อยคน เสียงแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าความโกรธและคำถามที่ไม่มีคำตอบ เจ้าจำได้หรือไม่ เจ้าทำให้ข้าอยู่ที่นี่ เจ้าหนีแต่ข้าอยู่ตรงนี้เสมอ เสียงเหล่านั้นดังมาจากทุกทิศทาง อารุณปิดหูแต่ก็ยังได้ยิน เสียงคลื่นกลายเป็นเสียงร้องไห้ น้ำทะเลเย็นเฉียบไหลเข้ามาถึงเอว เขาหันไปมองรอบๆ ไม่มีใครเลยมีเพียงทะเลกว้างสุดสายตา แต่อารมณ์ในอากาศกลับเหมือนมีชีวิต เหมือนคลื่นทุกลูกรู้จักชื่อของเขา รู้ว่าเขาเคยทำอะไรไว้ในอดีต ความทรงจำที่เขาพยายามลืมตลอดหลายปี เริ่มผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน คืนที่ฝนตกหนักเมื่อเจ็ดปีก่อน อารุณและหญิงสาวชื่อ มีนา ออกเรือไปกลางทะเล พวกเขาทะเลาะกัน เสียงทะเลกลืนเสียงร้องไห้ของเธอ เขาเผลอผลักเธอออกจากเรือ เพียงชั่ววินาทีเดียว ร่างของเธอตกลงไปในน้ำ เสียงคลื่นกลบเสียงเรียกของเธอ เขาพยายามหาแต่คลื่นซัดแรงเกินไป แสงฟ้าผ่าฉายลงบนผิวน้ำ เผยให้เห็นเพียงร่างที่กำลังจอมาหายไป ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยกลับมาที่ชายหาดแห่งนี้อีกเลย แต่คืนนี้เขากลับมา ด้วยความฝันที่คอยตามหลอกหลอน ความเงียบของทะเลในฝัน เหมือนเสียงของเธอที่ยังไม่จากไป น้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นถึงอก อารุณพยายามก้าวถอยหนี แต่ยิ่งก้าวน้ำยิ่งตาม คลื่นพุ่งเข้ามาแรงราวกับมีมือดึงเขาไว้ เสียงในหัวเริ่มชัดเจนขึ้น เจ้าคิดว่าทะเลลืมได้หรือ อารุณตะโกนออกมา เสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับสายลม จู่ๆน้ำก็สงบนิ่ง ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง เขาหันไปทางทะเล ตรงหน้ามีนาโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ผมของเธอเปียกแนบใบหน้า ริมฝีปากซีดขาว แต่รอยยิ้มที่เธอมอบให้เต็มไปด้วยความเศร้า ข้ารอเจ้ามานาน น้ำเสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจนในใจเขา เจ้ารู้หรือไม่ว่าทะเลไม่มีวันลืม อารุณก้าวเข้าไป ไม่รู้ว่าเพราะแรงดึงดูดของทะเลหรือความรู้สึกผิด เท้าของเขาจมลึกลงทุกครั้งที่ก้าว น้ำเย็นเฉียบแทรกเข้าทุกส่วนของร่าง เขาเริ่มตัวสั่นแต่ไม่หยุดเดิน แสงจันทร์ส่องลงตรงที่มีนาอยู่ ผิวน้ำรอบตัวเธอเรืองแสงอ่อนๆ ในแสงนั้นเขาเห็นเงาร่างอื่นๆมากมาย เงาของผู้คนที่จอมาหายไปในทะเล ทุกสายตาจ้องมาทางเขา เต็มไปด้วยความเจ็บปวด อารุณหยุดตรงหน้าเธอ น้ำทะเลถึงระดับหน้าอก มีนาก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือมาวางบนหน้าอกของเขา เจ้ารู้สึกไหม หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ ภาพในหัวพรั่งพรู เสียงร้องไห้ในคืนนั้น มือของเธอที่เอื้อมขอความช่วยเหลือ สายตาที่ว่างเปล่าก่อนหายไปในคลื่น อารุณหลับตาน้ำตาไหลปนกับน้ำทะเล ข้าเสียใจ เสียงของเขาเบาแทบไม่ได้ยิน มีนายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นแปลกประหลาด แต่แล้วเธอกลับพูดว่า ข้าไม่ต้องการคำเสียใจ ข้าต้องการความจริง ทันใดนั้นคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้ามา แรงจนเขาล้มลง ร่างของเขาถูกดึงลงใต้ผิวน้ำ เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู ตาเริ่มพร่ามัว ในใต้น้ำนั้นเขาเห็นทุกอย่างชัดเจน ร่างของหญิงสาวหลายคนลอยอยู่รอบตัว ทุกคนมองมาทางเขา ใบหน้าซีดขาวเหมือนเปลือกหอย ผมลอยในน้ำเหมือนสาหร่าย มือมากมายยื่นเข้ามาแตะตัวเขา อารุณพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ยิ่งดิ้นร่างยิ่งจมลึก แสงจันทร์บนผิวน้ำห่างออกไปเรื่อยๆ เสียงของมีนาแผ่วเบาอยู่ข้างหู ความเงียบของทะเลไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือเสียงของคนที่ไม่มีวันได้พูดอีก เขาอ้าปากจะร้องแต่มีเพียงน้ำที่ไหลเข้ามา ร่างกายเริ่มชา สติค่อยๆหายไป ในวินาทีสุดท้ายเขาเห็นใบหน้าของมีนาอีกครั้ง เธออยู่ใกล้มากจนรู้สึกถึงลมหายใจของเธอ เธอพูดเบาๆว่า ตอนนี้เจ้าจะเข้าใจว่าความเงียบของทะเลหมายถึงอะไร แสงสุดท้ายที่เขาเห็น คือเงาของเธอที่หายไปพร้อมกับคลื่น ทะเลกลับมาเงียบอีกครั้ง ผิวน้ำสงบไม่มีร่องรอยของสิ่งใด มีเพียงแสงจันทร์ที่ยังคงสะท้อนระยิบระยับ เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ในความเงียบนั้น คลื่นลูกหนึ่งกระทบฝั่งเบาๆ และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้งจากทะเล อารุณ แสงอรุณแรกเริ่มส่องผ่านขอบฟ้า คลื่นซัดเข้าฝั่งเบาๆ เสียงนกทะเลร้องรับกับสายลมเช้า ชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมา เขาเป็นชาวประมงที่ออกเรือทุกวัน แต่วันนี้เขาหยุดยืนมองทะเลอยู่นาน สายตาเขาจับจ้องไปยังบางสิ่งบนชายหาด ที่นั่นมีรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ ใกล้ๆกันมีเปลือกหอยแตกละเอียด และรอยเท้าที่จอมาหายไปในแนวคลื่น เขาก้มลงเก็บรองเท้าขึ้นมา ภายในรองเท้ามีลูกจันทน์แห้งหนึ่งเม็ด เป็นกลิ่นเดียวกับที่คนในหมู่บ้านเคยบอกว่า ชายหนุ่มชื่ออารุณชอบพกติดตัวเสมอ ลมทะเลพัดแรงขึ้น คลื่นลูกหนึ่งซัดเข้ามาถึงเท้าของชายชรา เขาหันไปมองทะเลอีกครั้ง ผิวน้ำระยิบระยับ และในเงาสะท้อนนั้นเขาเหมือนเห็นร่างของคนสองคน ยืนอยู่เคียงกันในระยะไกล ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับแสงอาทิตย์ยามเช้า ทะเลกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเสียงร้องไห้ มีเพียงเสียงคลื่นอ่อนๆที่เหมือนกำลังกล่อมโลกให้หลับไหล แต่ใครบางคนที่อยู่ใกล้ชายหาดแห่งนี้ อาจได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากสายลมทะเล เสียงที่แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ความเงียบของทะเลไม่ใช่จุดจบ และจากนั้น ทะเลก็กลับมาสงบ เหมือนมันได้คืนสิ่งที่มันเฝ้ารอมาเนิ่นนานแล้ว